บัดนี้วันที่ แปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นครั้งที่ หกสิบเก้า ที่ข้าพเจ้านางสาวจันทิมา จิวดมชัย ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ อะหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรัง ปะรินิพพุตโต คุเณหิ ธะระมาโน ทานิ ปะรามิหิ จะ ทิสติ ยาวะชีวัง อะหัง พุทธัง ธัมมัง สังฆัง สะระณัง คะโต ปูเชมิ รัตนะตะยะธัมมัง จารามิ โสเนนะ สะมันตา จักกะวาเลสุ อัตตรา คัจฉันตุ เทวตา สัทธัมมัง มุนิราชัสสะ สุนันตุ สักขะโมคคัง สัคเค กาเม จะ รูเป คิริสิขะระตะเฏ จันตะลิกเข วิมาเน ทีเป รัฏเฐ จะ คาเม ตะรุวะนะหะเน เคหะวัตถุ มหิ เขเต ภุมมา จายันตุ เทวา ชะลาทะละวิสะเม ยักขะคันธัพพะนาคา ติฏฐันตา สันติเก ยัง มุนิวะระวะจะนัง สาธะโว เม สุณันตุ ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยัมภะทันตา ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยัมภะทันตา ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยัมภะทันตา นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอะยัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวชเชนะ โสตถิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอะยัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวชเชนะ โสตถิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอะยัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจเจนะ โสตถิเมโหตุสัพพทา พุทธังนะเมรัตนภูตาสรีระจิตตัง ธัมมังนะเมรัตนภูตาวิสุทธิสารัง สังฆังนะเมรัตนภูตาสุสีลทิฏฐิ เอตังนะเมติรัตนังรัตนายวหังสัมมาสโมสาริสวัตถุวิเศษภูตัง อัญโยยุตตะคุณโยคะวสังปวัตตังอสุมิตยัมหิปิตเทวยถาติทันเตเอกังวินาตติระเลสามาสัมภาเวนะโลเกกะทาจิจาจิเรจะปตุกุตังคพิรยาวิสยังอติทุสถังวิญญูหิ ปฏิตชาเนหิวิชยรูปังโลกัมหิเกหิจิกถาจุปาลภานิยัง เกสจิสุทุวิธิตังคุณกายตายานามิหิยวาชนะตายาสุวิสุตัมปิสมุปสตังมนัสสิสุปสาทาทานังปุญญาธิกานะ มัตตมุตตมะปุณณภูมังทุกขาปมุจจนามุขังสรณัง ปูชาละเหสุปรมังอภิปูชนยานิพานัสสชิเกยยุปานิสายถังสมากิเลสามาลาโสธานะสิทธิยาจาสาธุหิอัฏฐกุสะเตหุปเสวนิยังปานิหิจาปิสรณคมานิยเมวัตสมาหิตังติรัตนังสรณังคตัมหาลตินทิวาคณาเนสุนมัสสามานา ปูเชมาจาปิสสตังสุปสานะจิตตาตถานุปริย สถานตาจาปุญญานัตถาสุกเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตัสสะจัสสถาปิสุวติโหนตุโยเจธาธรรมวินัยมหิปมานาพุโตโลกุตตาลาภิสมโยนิยโตสุโคชังตโสปานิสยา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 อายัมปิโหนตุวัตถุตเยปริจิตโตสุปสาทกาโล โยจักขุมาโมหะมะลาปะกะโทสัมมาวุพุทโธสุกโตวิมุตโตมาลัสสะปาสาวินิโมจยันโตปะเปสิเคมัชชนันยังวิเนยังพุทธังวรันตังเสียสานามามิโลกัสสานาทัจจวินายกัจจตันเตสาเตชยสิทธิหนตุสัพพันตรายจาวินาสาเมตุธัมโมทัชโชโยวิยตัสสะสัตถุทัสเสสีโลกัสสาวิสุทธิมังคังนิยานิโกธรรมทาราสาธาลีสาตาวโหสันติกโลสุจินโนธัมมังวรันตังเสียสานามามิโมหะปะทารังอุปสันตาทาหังตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจาวินาสาเมตุสัทธัมมเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสะปาบุปกิเลสาเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจาสวาขาตาธัมมังวิหิตังกโรติสวสังฆังวรันตังเสียสานามามิพุทธานุพุทธังสมาสีลทินถิงตันเตสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจาวินาสาเมตุนะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตาเสวเตนิทะนะโมมหาสังฆะสาปีวิสุทธาสีลทินหิโนนะโมโอมาตยาทัสสะรัตนายสะสาธุกังนะโมโอมากาติตัสสะวัตุยสะปินะโมกาลปะภาเวนะวิคัสสตุปันทวานะโมกาลานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานะโมกาลสะเตเชนะวิธีหิโหมิเตชวา เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสถิปจามันติหิภิกขุสเตขิสเพวะหะเตหิสาหิจาโลกธาตุหิเทวตาเฮภุเยนะสนิเปตาโหติภวันตังทัสนายาภิกขุสังฆจะอัตโคจตุนังสุทวาสกายิกานังเทวนังเอตัทโหสิอยังโขภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสถิปจามันติหิ ภิกขุสติหิสเพวะหะเตหิสาหิจาโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสนิเปตาโหติภวันตังทัสนายาภิกขุสังฆจะยานุนามยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกมิยมังอุปสังกมิตวาภควันโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยมาติอัตโขตาเทวตาเสยธาปิมะละวา ปุริโสสมิชิตังวาพาหังปสารยะปสาริตังวาพาหังสมิเชยะเอวะเมวะสุทธวาสิสุอตาลหิตาภควันโตปุระโตปตุละหังสุอตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังถังสุเอกมันตังทิตาโขเอกเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสีมหาสมโยปวารสมิงเทวกยาสมัคตาอาคาตมหาอิมังธรรมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตาสังคันติอตโขปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาถังอภาสี ตตระภิกขุสมาทาหังสุจิตตอัตโนชุกามกังสุสาราทิวาเนตานิขาเห็นตวาอินทริยานิลขันติปฏิตติอโถโขปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาถังอภาสีเชตวาคีลังเชตวาปริหังอินทาคีลังโอหจามะเม เตจารันติสุทาวิมลาจังขุมาทันตาสุทันตาสุสุนาคาติอโถขปราเทวตาภวันโตสันติเกอิมังคาถังอภาสีเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเตคามิสันติอบายาภูมิปหายามนุสังเถหังเทวกายาปุริปุเรสันติติอโถภควาภิกขุมันเตสิ เยปุยนะภิกขเวทัสสะสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิเปตาโหนติตถาคตังทัสนายาภิกขุสังฆัญจาเยปิเตภิกขเวเหสุวติตามัทนังอรหัตโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภวตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิเปตาเหสุเสยยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตามัทนังอรหัตโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภวันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิเปตาภวิสันติเสยยถาปิไมหังเอตระหิอาจิคีสามีภิกขเวเทวกายานานามานิ กิตตายิสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามานิ เทสิสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามานิ ตัง สุณาถา สาธุกัง มนสิกาโรถา ภาสิสามิติ เอวัง ภันเตติโข เต ภิกขุ ภะคะวันโต ปัจจโสสุง ภะคะวา เอตถะโวจะ สิโลกะมนุกัสสามิ ยะถา ภุมมา ตถาจิตา เยสิตา คิริขะพลัง ปะหิตตา สมาหิตา ปุถุเสหวสาลินา โลมหังสาวิสัมปุโน โอทาตมนาสาสุทาวิปัสสนามานาวิลาภิญโญปัสสเตยตวา วเนกปิลวัฏเวตโตอมตยิสัทธาสาวเกสัสเนเตเทวกยาภิกันตาเตวิชานาถาภิโวเตจะอัตตปะมะกลุงสุโตคัมพุทธศาสนังเตสัมปตุลหุยานามานุสานาทัสนังอเปเกสตมาทักขุงสหัสสังอัฏฐสัตตติสตังเอเกสหัสนังอมานุสานามาทัสุงอเปเกนตมาทักขุงทิสาสภาวุภาอหุง แต่จากสพังอภิญญายาวคิตวานะจังหุมาตโตอมันติยิสัทธาสาวเกสัสเนละเต เทวกยาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเยวหังกิตายิสามิคิลาหิอนุบุพโสสตตสหสาวยขาภุมา กปิลวัฏวาอิทิมันโตสุติมันโตวานาวันโตสัสสิโน มทัมมนาภิกโมภิกขุนังสมิติมนังชาสหสาเหมวตายขานาตาววิโนอิทิมันโตสุติมันโตวานาวันโตสัสสิโนมทัมมนาภิกโมภิกขุนังสมิติมนังสาตาคิลาเตสหสายขานาตาววิโนอิทิมันโตสุติมันโตวานาวันโตสัสสิโนมทัมมนาภิกโมภิกขุนังสมิติมนังอิเจเตโสสหสายขานาตาววิโนอิทิมันโตสุติมันโตวานาวันโตสัสสิโนมทัมมนาภิกโมภิกขุนังสมิติมนัง เวสามิตาปจสตายะขานานาตาวามิโนอิทิมันโตสุติมันโตวานาวันโตสัสสิโนมาทามนาภิกมุภิกขุนังสมิติวานังกุมิโลราชาไคโกเวปุรสนิเวสนังพิญโยนังสตาสหสังยะขานังปยิรุปัสสติกุมิโลราชาไคโกโสภาคาสมิติวานังปุริมาทิสังทัตตาระโถทะกิเนนะ ปุริมาทิสังลาทิสังราชาทัตตาระโถปัสสสติธรรมานังอธิปติมหาราชาสัสสิโสบุตตปิตสาภาโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตสุติมันโตวานาวันโตสัสสิโนมธรรมนาภิกมุภิกขุนังสมิติวานัง ทักขิณาจาทิสังราชาวิโรโลโหตปาสาสติกุมพนานาธิปติมหาราชาสัสสิโสพุตตปิตสาภาโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตสุติมันโตวานาวันโตสัสสิโนมธรรมนาอภิกมุภิกขุนังสมิติวานัง พชิมาจาทิสังราชาวิรูปโขปสาสตินาคนาธิปติมหาราชาสัสสิโสพุตตปิตสาภาโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตสุติมันโตวานาวันโตสัสสิโนมธรรมนาอภิกมุภิกขุนังสมิติวานังอุตตราจาทิสังราชากุวิโรตปาสาสติโกยคานาธิปติมหาราชาสัสสิโสพุตตปิตสาภาโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตสุติมันโตวานาวันโตสัสสิโนมธรรมนาอภิกมุภิกขุนังสมิติวานัง ปุริมาทิสังทัตตาระโถทักขิเนนาวิโรหโกปชิเมนาวิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสังจันตโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาทัทละมนาทัสโสวเนกปิลวัฏเวเตสังมายวิโนทัสสะอาหุวจานิกสถามายาทุเวทุเวเลทุวิรูจาวิรูโตสะจันทโนกามเสโชจากกิโนมัทุนิมัทุจาปนาโทอปามโจจาเทวสุโตจมาตลิจินตเสโนจักนังโปนโลราชาชโนสัพโพอาภูปจาสิโขเจวติมพลุสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคณภาสาราชุภิ โมทามนาภิกมุภิกขุนังสมินติวนาถาคุณภาษานาคาเวสลาสาตัจกากามลตราอาคูปยาคาสายติพิยมุนาทัตตราธาจาอาคุณคายสันสิโนเอลาวโนมหานโคโสปาคาสมินติวนังเยนะคาราเชสาสารันติทิพาทิชาปคีวิทุจักขูเวหายสเตวนามาชาปตาจิตลาสุปนาอิติเตสานามัยพยันตทานาคาราชมานามาสิสุปนโตเหมมะกาสิพุทโธสนะหหิวจาหิอุปหายันตานาคาสุปนาสนามกังสุงพุทธัง ชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังสุราสิตาภัตโลวสวัสเสเตอิทิมันโตยสันสิโนกาลกัญชามหาวิเสมาสุราธานาเวรัสสาเวปาจิติสุจิจิจาปหาราโทนะมุชิสหะสตันจากริงปุตตานังสเพเวโรจนามากัสายนาหิตวาปริเสนมัง ลาหูปธรรมุปาคมุสมโยธานิพันธเตภิกขุนังสมิติวนัง อาโปจาเทวาปฐาวิจาเตโชวโยตถาคมุวนาวุนาเทวาสมโมจยสัสสะสหเมตตากรุณากายิกาคุเทวาสันสิโนเสเตสัทธากายาสเพนะตาววิโน อิทิมันโตสุติมันโตวานาวันโตสัสสิโนมาธรรมนาภิกมุภิกขุนังสมิติวนังเวทุจาเทวาสาลีจาอสมาจาทุเวมาจันทุสุวินิสาเทวาจันทมคูปุรคิตาสุริสุวินิสาเทวาสุริยมคูปุรคิตานาคาตานิปุรคิตาวะอาคุมัทวารากาวาสุนังวัสโวเสโทสโกปะคาบุริทันโท ทัสเสเตสัทธากายาสเพนานาตาววิโนอิทิมันโตสิติมันโตวานาวันโตสัสสิโนมาธรรมนาอภิกมุภิกขุนังสมิติวนัง อัฏฐคูสาภูเทวาชลามหิสิหาริวาทิลกาจโรชาจาอุมารุภานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจาอจุนตาจาอเนชกาสุริยรุจิราอาคูอาคูวสวาเมสิโนทัสเสเตสัทธากายาสเพนานาตาววิโนอิทิมันโตสิติมันโตวานาวันโตสัสสิโนมาธรรมนาอภิกมุภิกขุนังสมิติวนังสมานามหาสมานา มนุสามนุสุจมาขิตถาปตุสิกขาอาคูอาคูมโนปตุสิกขาถาคูหรโยเทวาเยจารุหิตาวาสิโน ปราคามหาปราคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตสัทธากายาสัพเพนาตาววิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานาวันโตสัสสิโนมาธรรมนาอภิกมุภิกขุนังสมิติวนังสุกากรุมหาลุนาอาคูเวนารัสสหอุทตาคายหาปามุขาอาคูเทวายจักขนาสธามันตาหาราคชามิสกาจายสันสิโนธนายังอาคาปาชุนโยยุทิสาภิ พิวสติทัสเสเตสัทธากายาสัพเพนาตาววิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานาวันโตสัสสิโนมาธรรมนาอภิกมุภิกขุนังสมิติวนัง เขมิยติสิตายามากันทกาจายสัสสิโนลัมพิตกาลมาเสถาชตินามาจะอสวานิมานารัติโนอาคูอัฏฐาคูปรินิมิตาทัสเสเตสัทธากายาสัพเพนะตาวิวันวิโนอิทิมันโตสิติมันโตวานาวันโตสัสสิโนวัฒมนาภิกมุภิกขุนังสมิติวนัง สัทเทเตทีวานิกายาสัพเพนะตาววิโนนามวะเยนะอาคาสุเยจันเยสัทธิสาสหปวุฒชติมคีลังโอคาตินามนังสวังทะเขโมคตลังนาคังจันทวะอสิตายิตังสุภรามาปรามาโตจะพุนตาอิทิมโตสหสนังกุมโรติโสจะโสภคาสมิติวนะสหสาพรามาโลกานังมหาพรามาทิติทติอุปปโนสุติมันโตพิสมากายโยสัสสิโสทเสธาอิสระ อาคูปเจกาวสาวันติโนเตสัจจมัชโตอาคาหริโตปริวาริโตเตจัสสเพอภิกันเตสินเทเทเวสภามรเกมรเสนาภิกามิปัสสกนะหสามัทิยังเอถาคณาทาพระถาลาเคนาพันธมันทุสมันตาปริวาเรถะมาโวมุจิทาโกจินังอิติตถามหาเสโนมหาเสนังอเปสยิปณินันตรามหาจัสลังกตวานะเพระวังยถาปวุสโกเมโคธนายันโตสวิชุโคตาทาโสปจุทาวันติสังกุโทอสยังวเสตจัสสพังอภิญญายาวะคิตวานะจักขุมาตตวมันติยิสัทธาสาวเกสัสเนระเตมาราเสนาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เตจาตปามะกลุงสุตวาพุทธศาสนังวิตาลาเคหิปะกมุงเนสัมลมุปิอิชยุงสเพวิชิตาสังคมาพยาติตายสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตติอเสวนาจะพารานังปฏิตานะจะเสวนาปูชาจะปูชานิยานังเอตัมมังคลมุตตมังปฏิรูปะเทสาวะโสจาบุเพจากตาปุญญาตาอัตตะ สัมมานิธิจะ เอตัมมังคะละมุตตมัง พาหุสัจจะสิปัญจวินัย โยจะสุสีขิโตสุภาสิจายาจะยาวาจาเอตัมมังคะละมุตตมังมาตาปิตุอุปัฏฐานัง ปุตตะทาระสะสังคโหอนากุลจักกัมมันตาเอตัมมังคะละมุตตมังทานะจะธัมมจริยาจายาตากานะจะสังคโหอนาวาชานิกามานิเอตัมมังคะละมุตตมัง อาริติวิรติปาปามัชฌปานาจัสสัญญาโมอัปปมาโทจะธัมเมสุเอตัมมังคะละมุตตมังคารโวจะเนวโตจะสันตุถิจากตัญคุณ กะตุกตัญญูตากาเลนะธัมมัสสวนังเอตัมมังคลมุตตมัง ขันติจะโสวจะสตาสมานานะจะทัสนังกาเลนะธัมมสากฉาเอตัมมังคลมุตตมัง ตาโพจะพลามาจริยาจะอริยสัจจานะทัสนังนิพพานาสัจฉิกิริยาจะเอตัมมังคลมุตตมัง พุทธัสสะโลกธัมเมหิจิตตังยัสสนกัมปติอโศกังวิยชเขมังเอตัมมังคลมุตตมัง เอตาทิสานิกตวานะสัพพมะปะละชิตาสัพพันถังสันตติงคัจจันติตันเตสังมังคลมุตตมันติ ยังกินจิวิตังอิทาวาหุลังวาสเกสุวายังรัตนังปณิตังนะโนสมัง อธิตถาคาเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวันติโหตุขยังวิรคังอมตังปณิตังยะทัสสคาสกยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัติกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนัง ปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวันติโหตุ ยัมพุทธาเสโทปรินวิสุจิสมาธิมานะ นัตตะลิกัญญะมาหุสมาธินาเตนะสมนาวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวันติโหตุ เยปุลาอัฏฐาสตังปสัทธาจันตลิเอตานิยุคานิโหติเตเทคิเนยสุขตาสา สาวกาเอเตสุทินานิมหาภาลานิอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวันติโหตุ เยสุปยุตตามนัสสะทาเหนะนิกามิโนโคตามาสาสานัมหิเตปฏิปตาอไมตังเวไคหะระถามุทานิพุติง พุชฌามานาอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวันติโหตุขีนาปุรณัง นวังนัตถิสัมภวังวิรัตตจิตตายติเกภวสมิเตขีนาพิชาวิรุหิฉันทานิพันติทีลายถายัมปะทิโปอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวันติโหตุ อัตตาหเวชิตังเสยโยยาจายังเอตลาปชาอัตตทันตสะโปสัสสานิจัง สัญญาตาจาริโนเนวะเทโวนาคันทโพนามารุสหปลูมุนาชิตังอปชิตังกยิลาตถารูปัสสะชันตุโน